มาปิดท้ายกันที่คุณนีโน่เมทนีนะครับงานนี้ควันออกหูกันเลยทีเดียวเตือนนักกอล์ฟวอนแฟนคลับของถูกและดีไม่มีในโลกนะครับทำเอานักแสดงพิธีกรชื่อดังตัวพ่ออย่างคุณนีโน่เมทนีนะครับถึงกับลมออกหูหลังเจอผู้ไม่หวังดีในโลกออนไลน์ก๊อปปี้สินค้าชื่อดังนะครับแล้วก็ปลอมแปลงเพจโดยใช้ภาพคุณนีโน่นะครับที่เป็นพรีเซนเตอร์หลอกขายครีมแล้วก็เซรั่มว่อนเน็ตกันเลยทีเดียวนะครับงานนี้เนี่ยนีโน่เมทนีไม่รอช้าฝากเตือนภัยผู้บริโภคที่ชอบสั่งซื้อของออนไลน์และสาวกแบรนด์เซรั่มชื่อดังคุณผู้ชมอย่าหลงเชื่อกลโกงพร้อมย้ำของถูกและดีไม่มีในโลกหากสั่งซื้อจากแหล่งที่ขายผิดหวิดหน้าพังได้นะครับ
เออจริง
แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ของพี่ดีโน่นะครับมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับอันนี้ขอพูดหยาบหน่อยนะครับกับพวกนี้แม่งโคตรเลว
อืม เออ
ไอ้พวกที่ชอบเอาของก๊อปปี้สินค้าพี่ก็ว่าแย่แล้วนะแต่ไอ้พวกที่ปลอมแปลงเพจหลักของสินค้าแล้วปลอมสินค้าเขาออกมาขายคือแย่มากคือใครที่ได้ใช้เซรั่มที่พี่เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยอย่าซื้อตามแต่ดันไปซื้อในเพจปลอมก็คือมีลูกค้าบางคนเนี่ยเขาอยากจะใช้ตามพี่ดีโน่แต่ดันไปเจอเพจปลอมคุณผู้ชมก็เลยไปสั่งในเพจปลอมนะครับหนำซ้ำเจอของปลอมอีกครีมก็ไม่ตรงปกกระปุกครีมก็ไม่เหมือนแต่เซรั่มข้างในเนี่ย
อืม อื ม ค่ะ อืม
สีฟ้ามาเลยทีเดียวกลัวมากเลยนะครับแล้วก็พี่เลยฝากน้องๆนะครับให้กระจายข่าวให้หน่อยสงสารผู้บริโภคนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยบางคนเนี่ยเวลาเราจะซื้อของหรือว่าจะสั่งของเนี่ยเราต้องดูให้ดี
อืม ใช่ค่ะ
ต้องสั่งตามเพจที่มันเชื่อถือได้คุณผู้ชมนะครับอันนี้พี่ดิโน่เนี่ยฝากมาเตือนเลยสำหรับใครที่อยากจะสั่งของผ่านทางโลกออนไลน์นะครับและที่สำคัญเลยเดี๋ยวนี้เนี่ยนอกจากจะมีเพจปลอมและแก๊งมิจฉาชีพก็ค่อนข้างที่จะเยอะด้วยนะครับเพราะว่าตัวพี่หรือแฟนหรือคนที่โดนหลอกมาเนี่ยเขาเนี่ยคือบางคนเนี่ยเขาตั้งใจที่จะซื้อสินค้าแต่ว่าไปโดนหลอกไง
ค่ะ เยอะ ใช่ไงอันนี้น่าเอ็นดูนะ
ไปโดนหลอกมาแบบไม่รู้ตัวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญเลยคุณผู้ชมนะครับงานนี้เนี่ยต้องฝากเตือนทุกๆคนเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะใช้เนี่ยก็ให้สั่ง ในเพจแล้วก็ตาม
อืม
ที่มันได้รับมาตรฐานที่มี
อืม
อย. อะไรประมาณนี้พวกนี้สินค้าก๊อปปี้มันค่อนข้างที่จะเยอะเนาะ
เนาะ ค่ะ
เพราะว่าเซรั่มตัวนี้ก็เป็นเซรั่มที่ขายดีที่พี่ดิโน่เขาเป็น่พรีเซนเตอร์อยู่นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับใครอยากได้สินค้าดีมีคุณภาพนะครับรับรองเลยคุณผู้ชมสั่งในเพจได้ของแท้อย่างแน่นอน
ใช อืม ใช่ค่ะ
พี่ดิโน่ฝากมาเตือนนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
อย่าไปซื้อของปลอมเลยคุณผู้ชมของปลอมใช้ไปปุ๊บเนี่ยยิ่งทำให้เราไม่สวยขึ้นแล้วหน้าเราก็จะดูแย่ลงหน้าเราก็จะดูพังลงด้วย
เยอะ ใช่ คือจริงๆเนี่ยผู้บริโภคเขาไม่ได้แบบอยากซื้อของปลอมหรอกเนาะแต่บางทีก็ต้องดูเช็คดีๆเนาะ
บางทีเดี๋ยวนี้นะมิจฉาชีพมันมาหลากหลายรูปแบบเนาะในเพจไม่ว่าจะเป็นเซรั่มกระโปรงกระเป๋าเราก็ต้องดูให้ดีเราจะสั่งของออนไลน์บางทีเนี่ยเราคิดว่า
ใช่ คือ ค่ะ
เราสั่งในเว็บที่มันได้รับมาตรฐานแต่เราไปเจอ ร้านที่มันเป็นมิจฉาชีพไง
อืม
สั่งของไปปุ๊บบางทีส่งของกลับมาให้เราได้ไม่ตรงปกอ่ะเหมือนสั่ง่ครีมอย่างเนี้ยสั่งไปปุ๊บกระปุกครีมได้กลับมาไม่เหมือนกับในที่เขาโฆษณาเอาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ใช เนาะ
เนาะมิจฉาชีพมาหลากหลายรูปแบบนะครับเตือนภัยเอาไว้
ใช่ค่ะ